ทำไม TikTok ถึงไม่มีวันฆ่า Facebook ได้ Facebook กำลังจะตายจริงหรือไม่ แล้วคนกำลังจะเลิกเล่น Facebook แล้วหันไปเล่น TikTok เป็นไปได้หรือเปล่า ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ถ้าอยากฟังมุมคิดและเนื้อหาในการวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องลงทุนแมนกันไว้ทุกช่องทางนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดย ซี ที โอ เอ Organic Care นวัตกรรมสีทาภายในที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ สหรัฐอเมริกา ถ้าพูดถึงเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย พูดถึงคำว่าสื่อ คุณจะนึกถึงอะไรกันบ้างคะ ต้องบอกนะคะว่าเราก็คงนึกถึงอยู่ไม่กี่อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ หรือว่านิตยสารใช่ไหมคะ ซึ่งสื่อเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีหน้าที่เฉพาะเจาะจงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเนี่ยจะเลือกดูทีวี ก็มักจะเป็นเวลาที่เราต้องการความบันเทิง หรือถ้าเราเลือกที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่านิตยสาร ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยนะคะ ต้องการการเสพข้อมูลแบบสั้นกระชับ แล้วก็เข้าใจในเชิงลึก หรือแม้กระทั่งเมื่อไหร่ที่เราจะเลือกฟัง ก็เป็นเวลาที่เราเนี่ยต้องใช้สายตาในการเพ่งเล็งกับการทำกิจกรรมอื่นๆ แต่เราก็ยังอยากจะฟังเนื้อหาบางอย่างตามไปด้วย ในยุคต่อมาค่ะ เราเริ่มมีสื่อที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ในยุคแรกๆเนี่ยนะคะ การส่งข้อมูลหรือว่า Data มหาศาลมันยังไม่ได้เยอะแล้วก็รวดเร็วได้เหมือนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น format แรกๆที่เราจะคุ้นชินกันก็คือการส่งข้อความแล้วก็ส่งรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโซเชียลมีเดียมันก็จะถูกตีกรอบไว้เป็นโปรแกรมแชทนะคะ เป็น Facebook ที่มีโพสต์ เป็นภาพ แล้วก็มีข้อความ หรือว่าเป็นข้อความสั้นๆ อย่างใน Twitter หรือพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เน้นเรื่องของการแชร์รูปภาพ โพสต์รูปภาพกันมากขึ้นอย่าง Instagram หรือว่า ไอ จี ส่วนไอ้เจ้า short video หรือว่าวิดีโอภาพเคลื่อนไหวต่างๆที่เราเห็นกันทุกวันนี้แบบเยอะแยะมากมายเนี่ย มันยังไม่ได้เริ่มเกิดขึ้นในยุคนั้นนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกๆนั้นถ้าย้อนกลับไปนะคะ สื่อเดิมที่ถูก disrupt ไปเป็นอย่างแรกเลยก็คือพวกของนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ค่ะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันถูกทดแทนด้วยข้อความสั้นที่ถูกส่งกันในโลกของโซเชียลมีเดียนี่แหละ เพราะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะได้เปรียบสื่อเดิมอยู่ สองสาม ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของความสดใหม่ของข้อมูล ประเด็นที่สองก็คือเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ สามารถเป็นคนเผยแพร่ข้อมูลได้ และประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือสื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้อนุญาตให้เราเลือกติดตามเฉพาะสิ่งที่เราสนใจได้ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่มันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลชุดเดียวกันให้กับคนกลุ่มใหญ่ และสำหรับใครที่ชอบความสดใหม่ของข้อมูลและอยากได้ไอเดียใหม่ๆจากการอ่านไปดาวน์โหลดกันไว้ได้เลยกับแอปพลิเคชัน Blockdit ค่ะ แต่ในยุคต่อมาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคนเราสามารถรับส่งข้อมูลกันได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเข้าสู่ยุคของ สามจี สี่จี สื่อที่เกี่ยวกับเนื้อหาวิดีโอก็เลยมีบทบาทตามขึ้นมามากขึ้นนะคะ ผู้นำในตลาดวิดีโอในช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น YouTube เนี่ยแหละค่ะ ต่อมาเนี่ย Facebook ก็เห็นว่ามันมีโอกาสการเติบโตในตลาดนี้ ก็เลยเลือกปรับตัวมาอยากแย่งตลาดนี้กับ YouTube ด้วย ใน ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ Mark Zuckerberg เองก็ออกมาเน้นตลาดวิดีโอใน Facebook มากขึ้น ซึ่งเราก็จะได้เห็นผ่านฟีเจอร์ของ Facebook ที่อัปเกรดมา เน้นเรื่องของวิดีโอกันมาตลอดนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะคะ คนก็เริ่มที่จะมีพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ดูวิดีโอที่มันแตกต่างจากในอดีตค่ะ ปกติลองนึกดูนะคะว่าเวลาเราจะดูวิดีโอเนี่ยเราก็จะตั้งป้อมดูกันยาวๆใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่บน device อย่างมือถือมากขึ้น คนจะเลือกหยิบมือถือขึ้นมาดูอะไรก็ตามเนี่ยมักจะใช้เวลาที่ไม่มากนัก ก็คือสั้นๆ แต่ว่าหยิบบ่อยๆ หยิบถี่ๆนะคะ ดังนั้นรูปแบบวิดีโอที่เป็น long form หรือวิดีโอที่มีเวลายาวๆ มันก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์ กลายเป็นว่ามันมีช่องว่างทางการตลาดหนึ่งเกิดขึ้น ก็คือตัวของ short video หรือการนำเสนอรูปแบบวิดีโอในเวลาที่มันไม่ยาวมาก และนี่แหละค่ะ คือช่องว่างที่ TikTok นั้นเห็นแล้วก็เติบโตขึ้นมา แต่แน่นอนนะคะว่า TikTok เนี่ยเติบโตขึ้นมาเยอะก็จริง แต่ก็ทดแทนได้แค่ หนึ่งในสาม ของวิธีการเสพสื่อทั้งหมดของมนุษย์ค่ะ ยังเหลืออีกสองรูปแบบก็คือการอ่านและการฟังนะคะ เอามาดูการฟังกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วตลาดการฟังเนี่ยถือว่าเล็กกว่าตลาดของการดูแล้วก็การอ่านมากนะคะ แต่ก็ไม่มีใครฆ่าตลาดนี้ได้เช่นเดียวกัน เราก็เลยได้เห็นนะคะ แพลตฟอร์มอย่างพอดแคสต์นั้นขึ้นมาเติบโต แล้วก็ตอบโจทย์ตลาดการฟังนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนการอ่านเนี่ยนะคะ ถือเป็นตลาดที่ใหญ่มาก แล้วก็อยู่ในวิถีของมนุษย์มาหลายพันปีแล้วค่ะ มนุษย์นั้นมักจะเลือกการอ่านนะคะ เมื่อต้องการที่จะอยากรู้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ โดยทุกครั้งที่อยากจะได้ข่าวสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยากได้ข่าวสารแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะเลือกการอ่านแบบเร็วๆ แต่เมื่อไหร่ที่เขาอยากเข้าใจความรู้ใหม่แบบลึกซึ้ง มนุษย์ก็จะใช้วิธีการอ่านอย่างช้าๆ แล้วก็ตั้งใจในการทำความเข้าใจสิ่งนั้น ดังนั้นนะคะ คำพูดที่ว่าคนเนี่ยอาจจะใช้เวลากับ Facebook น้อยลง แล้วก็ไปใช้เวลาบน TikTok มากขึ้น มันอาจจะเป็นจริงแค่ส่วนเดียวค่ะ แต่มันก็จะแย่งไปได้ถึงจุดหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ TikTok แย่งไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตลาดการอ่าน แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากเข้าไปอ่านใน TikTok ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับ ไอ จี นะคะ ที่คนก็จะไม่ได้เน้นการเข้าไปอ่านในนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่า Facebook หรือ Meta เนี่ยก็เห็นแล้วนะคะว่าเขาสามารถใช้ ไอ จี เนี่ยเป็นทัพหน้าในการทำสงครามสู้กับ TikTok ในเรื่องของ short video ได้ ส่วนการอ่านหรือการดูเนี่ยสิ่งไหนจะมีประโยชน์มากกว่ากันก็คงจะบอกได้ยากนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาหรือว่าไม่ถนัดเรื่องของการโฟกัสกับการอ่านนะคะ การเลือกฟังหรือการเลือกดูเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเขาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่สำหรับ Content Creator แล้วนะคะ เราอาจจะต้องถอยมาวิเคราะห์กันดีๆค่ะว่าเรานั้นต้องการนำเสนอเนื้อหาของเราให้กับคนกลุ่มไหน ถ้าเราต้องการทำคอนเทนต์บันเทิงแบบสั้นๆ TikTok ก็จะเหมาะสมมากนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่บนแพลตฟอร์มนี้ก็จะชอบเสพเนื้อหาที่ค่อนข้างมีความบันเทิงแล้วก็ผ่อนคลาย แต่สำหรับคอนเทนต์ข่าวหรือบทความยาวๆบน Facebook เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะหายไปไหนนะคะ เพราะคนที่เข้า Facebook มาเพื่อที่ต้องการอ่านสิ่งเหล่านี้ ก็ยังคงเข้า Facebook อยู่เนี่ยแหละค่ะ เขาไม่ได้เข้า Facebook มาเพื่อที่จะดูคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าเขาอยากดูคลิปสั้นเขาก็ไปแพลตฟอร์มอื่น ดังนั้น Facebook เนี่ยก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมสำหรับการอ่าน สิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่เขาสนใจ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆในวงสังคมของเขา นั่นก็หมายความว่า Facebook ยังอยู่ต่อไปได้ค่ะ ยกเว้นเสียแต่ว่า Facebook เลือกที่จะปรับตัวเองเพื่อมาแข่งกับ TikTok และการแข่งกับ TikTok นี้ก็คือการยอมแลกจุดเด่นของตัวเองที่มี เพื่อมาสู้ในสงครามที่ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดใครจะชนะได้ แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆค่ะ ก็คือคนที่ใช้ Facebook นั้นไม่ได้อยากเจอสิ่งที่เขาเจอใน TikTok และเมื่อถึงจุดนั้นนั่นแหละค่ะ ที่ทุกคนก็จะพบว่าไม่มีใครสามารถฆ่า Facebook ได้ นอกจากคนที่สร้าง Facebook ขึ้นมาเองสนับสนุนโดย ซี ที โอ เอ Organic Care นวัตกรรมสีทาภายในที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ สหรัฐอเมริกา
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย